อันนี้เหมือนปลาปลาทอดกินเนาะ
ฮะ
เหมือนปลาทอดทอดกินเนาะ
เนี่ยใครก็จิกใครก็จับก็ส่ง มันชื่อว่าเบเบ้
ไฟฟ้าเอานั่นน่ะใช่ไหม ปลาไหล ปลาไหลพีอะไรวะเนี่ย
ไปอ่ะ พัง พังปัง
มีออกซิเจนนะเนี่ยนะ แล้วก็ อันนี้ อันนี้เหมือนปลาขาว เออปลาขาว ใช่ ก็มันตกใจ มันยิงยิงยิงมันอยู่ในชายก็โผล่ออกมา
ไม่เห็น
ปิงดำอ่ะ
ไม่ตาย
บัวดำ บัวดำ
ว่าดำ
นั่นเหรอนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ เออ
ไม่นี่เมื่อกี้เมื่อกี้ปลากระเป็นมีสองตัว
ปลาไล่ของมัน อยู่บนหัวแล้วใช่ไหม อยู่บนหัวเลย
อ๋ออยู่มันหัวมันแตกเนี่ยกินปลาอยู่เนี่ยหน้ามันแปลกๆอ่ะ วะเนี่ย ไม่มันตั้งแต่เด็ก
โอ้ยเหมือนปลาที่เขาทอดกินเลยเนี่ย
ปลาตะเพน
อันนี้เหมือนเป็ดมากกว่า
ปลาตะเพน
เออปลาที่เขากินแล้วเนี่ยแน่เขาเรียกว่าปลาอะไร
ปลาตะเพน
แล้วปลากระเป็น นี่ตัวใหญ่ที่
แต่ว่าหมูนี่มันอยู่ด้วยกันได้เนาะปลาสีดำๆนี่เนี่ย
เฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่กว่า
ไอหนึ่งมาอยู่ไอ้นี่แทน
ไปโรงเรียน
เนี่ยมันนอน
เปล่าไร
นอนเป็นวา
ปลาหลก
เนี่ย ปากไม่ขยับอยู่ลูก
มันก็หายใจอยู่สิ
อ๋อนี่ปลาอะไรเนี่ย ไม่มีไหนปลา
ไม่ได้เสียง เต่า
อุ้ยเต่า ไอ้เต่า
ตะขาบ
ไม่อยู่วันไหนอะอะไรอะอะไรไม่อยู่วัน
นี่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 ตัวอะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ยก็ตัวใหญ่เลยทาง
ทำไมทำไม
ทางนี่ตัวใหญ่มากเห็นไหมน่ะ
มันเหมือนปลาฉลามเลย
ตัวเท่าลูกเลยเห็นไหมน่ะตัวใหญ่กว่าลูกอีกดูสิ
โอ้โหจะผ่านแล้ว
ตัวเนี้ยโคตรใหญ่เลยอะเนี่ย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 
อุ้ยแดด
ตัวใหญ่กว่าลูก
ดูตาก็แม่ตาก็ตัวใหญ่เลยเนี่ยแม่อ้วนพี่เต่าเต่าเต่า